นะจะได้เคลมของได้ถูกนะครับ
ดิฉันได้รับพัสดุที่สภาพเยินแบบนี้มันหมายความว่ายังไงข้างในนะมันจะเป็นทุเรียน2ลูกนะคะ เนี่ยแต่ว่าในเนี้ย มีแค่ลูกเดียวก็ยังว่าอยู่ว่าทำไม ถึงแบบ ยังไม่มาส่งสักทีพอเราโทรศัพท์เข้า call center ไปก็รีบมาส่งให้ในสภาพนี้นะ แต่ที่แปลกกว่าก็คือบอกว่าโทรหาผู้รับแล้วแต่ผู้รับไม่รับสายก็เลยต้องเอาไว้ที่คลังแต่ไม่มีข้อมูลว่าโทรศัพท์เข้ามาก็เลยไม่เข้าใจว่า อะไรทำไมอย่างไร แล้วการที่แกะออกมาอย่างเงี้ยคุณจะรับผิดชอบยังไงคะ
นี่มาทางเพจ Facebook ของเจ๊ม้อยวีนิวส์นะครับ
ครับ
เขาบอกว่ากล่องมหัศจรรย์ลูกทุเรียนล่องหน
เออ
โทรไปถามที่คลังก็ปัดไปว่าน่าจะตกหล่นจากที่อื่นแปลกเขาบอกว่ามันตกง่ายขนาดนั้นเหรอทุเรียนนะไม่ใช่ลูกว่าที่ตกลูกหนึ่งจะได้ไม่มีใครเห็นคนเขาก็ดูออกว่ากล่องเยินขนาดนี้โดนจนได้ฮะบริษัทขนส่งสีเหลืองนะคะ
เออ อืม
พอดีพี่จากจันทบุรีส่งทุเรียนจากสวนตัวเอง2ลูกน้ำหนัก4กิโลกรัมมาให้เราที่ลำลูกกาส่งตั้งแต่ 12 พฤษภาคมในระบบก็แจ้งการขนส่งระหว่างทางให้ทราบตลอด กระทั่ง 14 พฤษภาสินค้าอยู่ในคลังอ้างในระบบนะว่าผู้รับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงเวลา ทั้งที่ความจริงประวัติการโทรเข้าไม่มีเบอร์จากขนส่งโทรมาหาแต่อย่างใด จึงโทรไปที่ call center ให้ช่วยทำเรื่องติดต่อขนส่งพนักงานขนส่งจึงนำสินค้าที่อยู่ในคลังมาให้ในสภาพอย่างที่เห็นเนี่ย
อืม
บูบี้ไปเลยนะฮะไม่ใช่ลาบูบูนะฮะนี่บูบี้นะฮะ
หายไปลูกหนึ่ง
ทุเรียนก็หายไปด้วยลูกหนึ่งฮะ
ครับ
กล่องพัสดุเสียหายมีร่องรอยถูกแกะแบบนี้ใครจะรับผิดชอบอะ
อืม
จะจับมือใครดมได้นะครับทีมข่าวว่าพอยก็โทรศัพท์ไปสอบถามคุณหยกเจ้าของทุเรียนนะบอกว่าทุเรียนที่รับหายไปจาก2เหลือ1เคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะเจอตัวเองก็ได้มีการสอบถามไปทางบริษัทยืนยันว่าทุเรียนที่หายไป1ลูกไม่ได้ตกหล่นที่เขาแน่นอนอาจจะทำตกระหว่างทางก็อาจจะเป็นไปได้ ส่วนร้านทุเรียนที่เธอไปซื้อมาก่อนหน้าก็มีถ่ายรูปมายืนยันนะก่อนส่งว่าใส่ลงไป2ลูกแน่นอน จึงอยากนำเรื่องนี้มาเตือนภัยทุกคนนะเพราะทราบว่าผู้เสียหาย เนี่ยมีหลายคนมีหลายเจ้าที่เป็นอย่างนี้ฮะ
โอ้ ครับ
ฟังคุณหยกครับ
บ้านปั๊บอ้าวเป็นสภาพนี้
ทุเรียนที่ได้รับอ่ะมันหายไปอ่ะ มันแบบมันจากสองลูกมันเหลือแค่ลูกเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็คือไม่เคยคิดว่าแบบ นักข่าวจะมาเป็นข่าวซะเองเนี่ยค่ะก็เลยเสียความรู้สึกและอยากจะเตือนภัยอะไรประมาณนี้ค่ะอยากให้เลือกขนส่งที่น่าเชื่อถือมากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้มันมีผู้เสียหายเยอะมากเขาแจ้งว่าพัสดุมันไม่มีทุเรียนตกอยู่ที่ของเขาแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะคือสภาพกล่องตอนแรกที่มาก็คือเหมือนสวยๆเลยข้างบนจะแบบไม่มีการแกะอะไรแต่ว่าพอด้านล่างมันแบบมันถูกเหมือนคล้ายๆถูกแกะไปแล้วอ่ะถูกเปิด แล้วทุเรียนก็หายไปอะค่ะจากภาพเลย
นี่ฮะโอ้กล่องโบเลยนะฮะก็คือเขาสงสัยแหละว่ามีการเขาเรียกอะไรนะ เก็บยอด
แอบเอาไปกินหรือเปล่า
เก็บยอดอ่ะ
<laughs>
มาสองเอาหนึ่งหักเนี่ยหักอ่ะ
เออ
เขาสงสัยนะครับ
เพราะว่าต้นทางเขาก็ถ่ายคลิปหลักฐานว่าเขาใส่มา2ลูก
ใครเกี่ยวข้องก็ชี้แจงนะทุเรียนลูกไม่กี่บาทนะแต่เสียชื่อเนี่ยมูลค่าหลายล้านนะ
ครับ
เอา
เดี๋ยวติดตามในบรรจงชงข่าว